สวัสดีครับ กลับมาพบกับทีมงาน Toshiba T Solution ปันความรู้กันอีกครั้งนะครับ โดยผมพรหมเมธอาริธาน วิศวกรอาวุโสจากบริษัท Toshiba Thailand นะครับ วันนี้ก็มีข้อมูลดีๆนะครับ เกี่ยวกับขั้นตอนการปรับอุณหภูมิตู้เย็น สอง ประตูอินเวอร์เตอร์ Toshiba กันนะครับ โดยที่จะเป็นตู้เย็นอินเวอร์เตอร์ขนาด สิบ คิว ขึ้นไปนะครับจะมีวิธีการปรับอย่างไรนะครับ ปรับประตูลมอย่างไร ปรับอุณหภูมิอย่างไร และอุณหภูมิในแต่ละจุดนั้นเป็นอย่างไร เรามาดูกันครับ เรามาเริ่มกันที่ตู้เย็นตระกูล A Series นะครับนะรุ่นเล็กก่อนนะครับ ก็จะมี เอ สามสอง เอ สามหก นะครับ หรือ เอ จี สามสอง สามหก นะครับ ถึงวิธีการปรับอุณหภูมินะครับ หรือวิธีการปรับประตูลมนั่นเองนะครับ โดยจุดสังเกตอาจจะสามารถใช้ข้อมูลนี้ไปอ้างอิงกับตู้เย็นนะฮะในซีรีส์อื่นที่มีการปรับใกล้เคียงกันนะครับ ในแบบใกล้เคียงกันก็คือสังเกตยังไงว่ามันใกล้เคียงกันก็คือ ในจุดปรับอุณหภูมินั้นจะอยู่ที่ในช่องแช่เย็นนะครับ จะมีลูกบิดอยู่ สอง ตัวนะครับ ถ้าเราดูให้เห็นชัดๆก็คือที่ซูมมาตรงนี้นะครับ ก็จะเห็นว่าสีฟ้านะครับ เขียนว่า Freezer Temp Control นะครับ Freezer Temp Control คือปรับอะไรนะครับ ลูกบิดตัวนี้ก็คือปรับการทำงานของคอมเพรสเซอร์นั่นเอง นั่นหมายความว่าจะมีฝั่ง min นะฮะ ตรงกลางก็จะเป็น medium แล้วก็บิดไปทางขวาสุดก็จะเป็น max นั่นเองนะครับ นั่นหมายความว่าบิดมาทาง min ก็คือเย็นน้อยนะฮะ เย็นน้อยเพราะคอมเพรสเซอร์ทำงานน้อยนั่นเองนะครับ อุณหภูมิที่เกิดขึ้นในช่องแช่แข็งก็จะน้อยนะครับ หากเราบิดไปที่กึ่งกลางนะครับ หรือ medium เนี่ยนะครับ คอมเพรสเซอร์ก็ทำงานประมาณระดับปานกลาง ซึ่งอุณหภูมิในช่องแช่แข็งก็จะอยู่ประมาณสักลบสิบแปดนะครับ ปานกลางนะฮะ แต่หากเราต้องการอุณหภูมิที่เย็นมากกว่า เราก็บิดไปทาง max นะครับมากขึ้นเรื่อยๆ อุณหภูมิก็จะเย็นมากกว่าลบสิบแปด อันนี้ลบสิบแปดนี่ภายใต้การทดสอบโดยที่ไม่มีโหลดนะครับ ก็ภายใต้ภายใต้เงื่อนไขที่เรากำหนดไว้นะครับ แล้วอีกตัวละสีแดง ลูกบิดสีแดงอีกตัวที่อยู่ใกล้ๆกัน มันจะเขียนว่า Refrigerator Temp Control นะครับ อ่ะก็จะมีความแตกต่างกัน คืออะไร ถ้าเราได้ดูคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ในตู้เย็นรุ่นไม่เกิน สิบ คิว นะครับ ก็จะมีปุ่มเลื่อนสไลด์ในช่องฟรีซหรือช่องแช่แข็ง ก็คือประตูลมนั่นเอง แต่ในรุ่นก่อนหน้านี้จะเป็นประตูลมแบบเลื่อนด้วยมือ และเมื่อเลื่อนไปที่ตำแหน่งใดแล้วก็จะอยู่ตำแหน่งนั้นตลอดจนกว่าเราจะเลื่อนอีกครั้งหนึ่ง ก็คือประตูลมแบบเมนวลนั่นเองนะครับ เช่นเดียวกันตัวนี้คือประตูลมนะครับนะสีแดงเนี่ยแต่เป็นประตูลมที่เปิดปิดอัตโนมัติตามการจับอุณหภูมิภายในช่องแช่เย็นนั่นเองนะครับ ดังนั้นระหว่างช่องแช่แข็งด้านบนเนี่ยนะครับกับช่องแช่เย็นด้านล่าง ก็จะมีประตูลมอยู่ด้านใน ซึ่งใช้ตัว damper หรือว่าประตูลมตรงนี้เป็นตัวกั้นเอาไว้นะครับแล้วประตูลมตัวนี้จะเปิดหรือปิดขึ้นอยู่กับการปรับ volume ของประตูลมตรงนี้นั่นเองหากเราปรับน้อยประตูลมก็จะเปิดน้อยเพราะที่ตัว damper จะสื่อสารกันกับเซ็นเซอร์อุณหภูมิในช่องแช่เย็นว่าเราปรับเอาไว้เท่าไหร่มันก็จะเปิดเท่านั้นเราปรับเอาไว้ไปทาง max นั่นหมายความว่าเราต้องการให้ช่องแช่เย็นของเราอุณหภูมิเย็นมากขึ้นนะครับดังนั้นตัวเซ็นเซอร์ก็จะจับอุณหภูมิภายในช่องแช่เย็นว่าได้ตามที่ต้องการหรือยังถ้ายังไม่ได้นะครับตัวมอเตอร์ที่อยู่ในชุดประตูลมตรงนี้ก็จะหมุนเพื่อเปิดประตูลมให้อ้าออกให้ลมจากช่องแช่แข็งนั้นลงมาด้านล่างเยอะๆเมื่อได้อุณหภูมิตามที่ต้องการประตูลมก็จะปิดเองอัตโนมัตินะครับนี่คือความทันสมัยของการปรับเปิดปิดประตูลมแบบอัตโนมัติของตู้เย็นอินเวอร์เตอร์โตชิบ้านะครับนะโดยการใช้เซ็นเซอร์ในช่องแช่เย็นมาควบคุมด้วยยังไงก็แล้วแต่นะครับอุณหภูมิในช่องแช่เย็นก็จะไม่เย็นไปกว่าช่องแช่แข็งนะถึงจะให้เปิดอย่างไรก็ไม่ไม่สามารถที่จะเย็นมากกว่าช่องแช่แข็งได้เพราะว่าจุดกำเนิดความเย็นหรือว่าช่อง freeze คือช่องด้านบนนะครับและนี่ก็คือขั้นตอนการปรับอุณหภูมิและประตูลมนะครับที่มีความแตกต่างกันท่านก็สามารถเลือกปรับได้ตามความต้องการของตัวเองนะครับว่าจะต้องการให้เก็บอุณหภูมิส่วนมากเอาไว้ในช่องแช่แข็งหรือไม่ถ้าใช่เราก็เปิดประตูลมน้อยๆนะครับเราเปิดประตูลมน้อยๆความเย็นทั้งหมดก็จะถูกเก็บเอาไว้ในช่องแช่แข็งแต่หากเราไม่ได้ใช้ช่องแช่แข็งนะครับเราก็เปิดประตูลมนะครับกว้างๆนะครับบิดไปทางขวามากขึ้นประตูลมก็จะเปิดลมเย็นลงมาด้านล่างมากขึ้นนั่นเองดังนั้นสามารถปรับได้หลายรูปแบบนะครับขึ้นอยู่กับความต้องการของเราอยากได้ช่องแช่แข็งเย็นมากอยากให้ช่องแช่แข็งเย็นน้อยนะครับเราก็ปรับเพิ่มลดตามความต้องการ อีกรุ่นหนึ่งนะครับที่มีหลักการในการปรับนะครับเหมือนกับรุ่น เอ สามสอง เอ สามหก ก็คือรุ่น A หรืออาจจะเป็น H Series นะครับอย่างเช่น เอ สี่หนึ่ง สี่หก นะฮะ เอ ห้าแปด เอ จี สี่หนึ่ง หรือ เอ จี สี่หก นะครับมี G กับไม่มี G คือบานประตูเป็นกระจกกับบานประตูเป็นนะฮะโลหะนะครับหรือ H Series นะครับ เอช ห้าสอง เอช จี ห้าสอง เอช ห้าห้า ก็แล้วแต่นะครับคือมีความแตกต่างไปจากรุ่นก่อนหน้านี้แค่นะครับตำแหน่งของตัวปรับอุณหภูมินะครับจากเดิมที่อยู่ด้านในตรงนี้นะครับจะมาอยู่ด้านข้างของตู้แค่นั้นเองแต่สิ่งที่ยังคงเหมือนเดิมก็คืออะไรครับจะมีลูกบิดสองตัวก็คือเขียนว่า Freezer และก็ Refrigerator เหมือนเดิม Freezer Temp Control ก็คือปรับการทำงานของ Compressor นะครับเราปรับน้อย Compressor ทำงานน้อยในช่อง freeze ก็เย็นน้อยเราปรับมากนะครับ คอมเพรสเซอร์ทำงานมากขึ้นนะครับนานขึ้นความเย็นในช่อง freeze ที่เกิดขึ้นนะครับในช่อง freeze ก็จะเย็นมากขึ้นนั่นเองแต่หากเราปรับที่กึ่งกลางนะครับความเย็นในช่อง freeze โดยประมาณก็จะอยู่ที่ประมาณลบสิบแปดนะครับอีกตัวนึงก็เช่นเดียวกันก็คือปรับประตูลมหลักการแบบเดียวกับที่ผมอธิบายมาก่อนหน้านี้ก็คือหากเรา ปรับเอาไว้น้อยนะครับ ประตูลมก็จะเปิดน้อย เมื่อประตูลมเปิดน้อย ช่องฟรีซของเราก็จะเย็นมาก หากเราเปิดนะครับ ประตูลมมากด้วยการบิดไปทาง max นะครับ ประตูลมนะครับ ก็จะมีเซ็นเซอร์จับอุณหภูมิอยู่ในช่องแช่เย็นนะครับนะต้องการความเย็นที่มากขึ้น ประตูลมก็จะเปิดนานขึ้น เปิดมากขึ้นนั่นเอง ก็จะแบ่งอุณหภูมิจากในช่องแช่แข็งลงมาด้านล่างมากขึ้นนั่นเอง ก็ขึ้นอยู่ว่าเราต้องการปรับแบบไหนนะครับมีความต่างจากรุ่นก่อนหน้านี้เพียงแค่ย้ายจุดนะครับ จากที่เป็นลูกบิดอยู่ข้างในนะครับ มาอยู่ที่ด้านข้างนะครับ แต่ในรุ่นนี้มีความพิเศษขึ้นมานิดนึงก็คือ เราจะมีโหมดอีกสองโหมดที่จะให้ลูกค้านะครับ ปรับเพิ่มได้ก็คือ Eco Mode นะครับ ก็คือโหมดประหยัดพลังงาน หากเราไม่ค่อยได้ใช้ตู้เย็นหรืออาจจะไปต่างจังหวัดนะครับ เราสามารถกด Eco Mode เอาไว้เอาไว้ได้นะครับ ตู้เย็นจะปรับให้อุณหภูมิมันอุ่นขึ้นประมาณ สอง องศานะครับโดยที่ของภายในตู้ไม่ได้รับความเสียหายนะครับ แต่จะให้ระดับการกินพลังงานนั้นลดลง หรือนะครับ Quick Mode นะครับ เราก็สามารถกดเลือกได้ในกรณีที่ต้องการแช่ของอย่างรวดเร็วนะครับ โดยที่เมื่อเรากด Quick Mode นะครับ คอมเพรสเซอร์จะทำงานที่ speed สูงสุด เพราะว่ามันเป็นตู้เย็นระบบอินเวอร์เตอร์ใช่ไหมครับ คอมเพรสเซอร์จะทำงานที่ speed สูงสุดนะยาวนานต่อเนื่องจนได้อุณหภูมิที่กำหนด แล้วก็จะกลับมาทำงานในระบบธรรมดาอีกครั้งหนึ่งโดยอัตโนมัติ โดยที่เราไม่ต้องไปกดนะครับ มันก็จะทำงานให้เราอัตโนมัติเลยนะครับ นี่คือข้อดีของการทำงานของตู้เย็นที่เป็นระบบอินเวอร์เตอร์นะครับ ต่อไปนะครับ ผมมีผลการทดสอบตู้เย็นในตระกูล H Series มาให้ชมกันเป็นตัวอย่างนะครับ สามารถที่จะใช้อ้างอิงกับรุ่นก่อนหน้านี้ได้นะครับ แต่อาจจะไม่เท่ากันเป๊ะๆนะครับ แต่ว่าอันนี้คือผลการทดสอบที่เราทดสอบกันขึ้นมาเพื่อนำมาใช้เป็นเกณฑ์อ้างอิงขั้นพื้นฐานนะครับ โดยวิธีการดูนะครับ อันนี้ตัวที่เรานำมาทดสอบคือตู้เย็นรุ่น H Series นะครับถ้าเราดูในตารางนะฮะ ถ้าเราดูในตารางเนี่ย ตารางด้านบนก็จะมีค่าเฉลี่ยของอุณหภูมิที่เราวัดมาได้ แล้วก็ค่าความเย็นสูงสุดที่เราวัดมาได้ สี่ จุดที่ไหนบ้างก็จะมีประกอบไปด้วยช่องแช่แข็ง ช่องแช่เนื้อ กลางตู้ และก็ช่องแช่ผัก ดังนั้นช่องแช่แข็งที่เราวัดความเย็นเฉลี่ยมาได้ก็ในรุ่นนี้ก็ประมาณส่วนวิธีการปรับก็คือเราปรับเอาไว้ ตัวนี้เนี่ยเราไม่ได้ปรับไว้ที่กึ่งกลางนะครับ นี่คือที่เราปรับเนี่ยเราปรับอุณหภูมิไว้แม็กเลยนะครับ เราปรับไปที่เย็นสุดนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าจะเอาเกณฑ์ตัวนี้ไปเทียบกับของของที่เราเนี่ยเราก็ต้องปรับให้เหมือนกับผลการทดสอบตรงนี้นะครับ ปรับอุณหภูมิแม็กและปรับประตูลมกลางนะครับ ผลที่ได้ออกมาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็คือเฉลี่ยในช่องฟรีซประมาณลบยี่สิบเอ็ด เย็นสุดประมาณลบยี่สิบสี่ เฉลี่ยในช่องแช่เนื้อนะครับ ประมาณ หนึ่งจุดสอง แต่เย็นสุดได้ไปที่ประมาณลบสามจุดหก เฉลี่ยที่ช่องกลางตู้เย็นในช่องแช่เย็นเนี่ยประมาณ หนึ่งจุดหก นะครับ แล้วก็เย็นสุดในบางระยะเนี่ยที่เราวัดผลมาก็อยู่ประมาณสัก ศูนย์จุดสอง องศา แล้วก็ในช่องแช่ผักนะครับ เฉลี่ยประมาณ สาม องศา แล้วก็เย็นสุดประมาณ หนึ่งจุดหก นะครับ ก็จะมีกราฟแต่ละเส้นไว้ให้ดูด้วยนะครับของอุณหภูมินะครับ ว่าในช่วงเวลาที่เราเริ่มทดสอบเนี่ย อันนี้จะมีผลนิดนึงว่าตู้เย็นตัวนี้ที่เราทดสอบนะครับ ไม่มีโหลดนะครับ ทดสอบโดยไม่มีโหลดนะกินกระแส ในการทำงาน no load อยู่ประมาณ ศูนย์จุดหก แอมป์กินกระแสน้อยมากนะครับ ประหยัดไฟมาก แล้วก็เราใช้เวลาในการทดสอบเนี่ยอุณหภูมิเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก องศา ไปจนถึงได้อุณหภูมิที่เย็นสุดก็คือลบยี่สิบสี่เนี่ยใช้เวลาประมาณ หก ชั่วโมงนะครับนั่นก็คือเราเสียบทิ้งเอาไว้เนี่ยประมาณ หก ชั่วโมงเนี่ยได้แล้วจาก ยี่สิบห้า องศา แต่ภายใต้เงื่อนไขนี้นะครับแรงดันไฟฟ้าคงที่ประมาณ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับนะอุณหภูมิโดยรอบก็ของตู้ก็ประมาณ สามสิบ องศานะครับทดสอบโดยไม่มีโหลดนะครับแล้วไม่มีการเปิดประตูตู้เย็นตอนที่เราทดสอบ ดังนั้นผลการทดสอบเลยได้ออกมาภายใต้เงื่อนไขนี้ หากเรานำตรงนี้ไปอ้างอิงแล้วเกิดสมมุติว่าเป็นที่บ้านของเราทดสอบโดยมีของมีโหลดด้วยมันอาจจะได้ไม่เท่ากันนะครับ อันนี้ก็ต้องเรียนให้ทำความเข้าใจแบบนี้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะเวลานำไปเปรียบเทียบจะได้ข้อมูลที่ตรงกัน อันนี้ก็เป็นการแนะนำในส่วนของการปรับอุณหภูมิที่ถูกต้องนะครับ การปรับประตูลมที่ถูกต้องนะครับ ถามว่าต้องปรับแบบไหนปรับได้ทั้งหมด ตัวที่ปรับควบคุมคอมเพรสเซอร์ปรับน้อย ตู้เย็นก็เย็นน้อย ตู้เย็นเย็นน้อยก็กินพลังงานน้อยสำหรับคนที่ไม่ต้องการตู้เย็นที่เย็นมาก แต่สำหรับบางคนที่ต้องการอุณหภูมิเย็นจัดนะครับ ก็ต้องปรับตัวเลขขึ้นมาสูงขึ้นเรื่อยๆ ตามความต้องการ ข้อดีก็คือเราจะมีประตูลมที่จะให้เรากักเก็บความเย็นในช่องแช่แข็งเพื่อจะแช่ของบางอย่าง แต่ในกรณีที่เราไม่ใช้พื้นที่ช่องแช่แข็งในการแช่ของที่เย็นจัดมากนัก เราก็เปิดประตูลมเพื่อแบ่งลมเย็นในช่องแช่แข็งลงมาที่ประตูด้านล่างเยอะๆ และไปปรับการทำงานของคอมให้ลดลงนะครับ ก็จะได้ความเย็นที่ทั่วถึงมากยิ่งขึ้น ปรับได้ทุกรูปแบบ หากสงสัยหรือต้องการข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถโทรติดต่อเข้ามาที่ทีมงาน call center นะครับ ที่เบอร์ด้านล่างได้นะครับ ศูนย์ สอง ห้า หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด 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 สำหรับวันนี้นะครับ ทีมงาน Toshiba T Solution ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ